เล่นกัน หนูจะเข้าคืนแล้วอ่ะ ไปแล้วนะพี่ดวงโอ้ย พี่ดวงกอดไปเอาไปแล้ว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 โอ้ โอ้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 ติดขาโอ้ แล้วไปแล้วค่ะแม่แม่ไปอีกแล้วไปอีกแล้วโอ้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  เอาติดขาหลังติดขาหลัง เอาพี่ช่วยพี่ช่วย ช่วยกอดน้องออกมาโอ้ กอด อุ้ยออกมาเล่นกับพี่แล้ว ดาวพระศุกร์ออกมาเล่นกับพี่แล้วครับ อุ้ย ขาหลังด้วย อยากเล่นกับพี่ มาเร็วมาเลยเล่นกับพี่ดวง โอ้กดน้องไว้ค่ะแม่กดน้องไว้ ดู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  <laughs> เอาหยอกพี่ ดู เล่นกันค่ะแม่อ๋อ พี่ทหารพี่ทีละพี่น้องคู่นี้ เล่นกัน หนูจะเข้าคืนแล้วอ่ะไปแล้วนะพี่ดวงโอ้ย พี่ดวงกอดไปเอาไปแล้ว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 โอ้ โอ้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 ติดขาโอ้ ดูพี่ดวงโวยวายพี่ดวงโวยวายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ดวงโวยวายแล้วน้องเข้าไปหาแม่ พี่ดวงโวยวายมาหาพี่แล้วพี่ดวงบอกว่ามาหาพี่แล้ว นี่นี่โกรธให้น้อง ดุแม่อีก มาแล้วมาแล้วค่ะแม่ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยพี่ดวง โอ้โหโอ้โมโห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 น้องไม่มาหาด้วยน้องไม่มาเล่นด้วยไปแล้วไปแล้วค่ะแม่แม่ไปอีกแล้วไปอีกแล้วโอ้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  เออ เอาเอาติดขาหลังติดขาหลัง เอาพี่ช่วยพี่ช่วยเออช่วยกอดน้องออกมาโอ้ กอด กอดน้อง โอ้โอ้โอ้สองพี่น้อง โอ้โอ้ พี่กับน้องเล่นกันค่ะแม่แม่ ดูพี่ดวงกดไว้ไม่ให้ไปเล่นกับพี่ก่อน ลาพระชุกครับเล่นกับพี่ก่อนครับ โอ้ขึ้นขึ้นขึ้น ไม่อยากจะคิดถ้าพี่ดวงว่าจะเป็นยังไงคะแม่แม่ แม่แก้วแม่แก้วดูพี่ดวงหรือเปล่า แม่แก้วดูพี่ดวงอย่าเล่นกับน้องแรงแม่ดูพี่ดวงอย่าเล่นกับน้องแรง ดูก่อน จะขึ้นขี่น้อง แก้ว กดน้องไว้พี่ดวงกดน้องไว้ ไม่ไปนะคะ โอ้ ดูพี่ดวงไม่ให้น้องไปไหนเลยพี่ดวงกดไว้เฮ้ยเฮ้ยมามามา มาอยู่กับพี่นี่มามา มาอยู่กับพี่เร็วเร็วเร็ว นอนให้น้องปีนแล้วนอนลง เคยแต่ปีนพี่รุงขาแล้วจะนอนให้น้องปีนเป็นไหมนี่ เร็วนอนลงให้น้องปีนแล้วล่ะเร็ว ดูกอดน้องไม่ห่างเลย มามามาหาพี่แล้วอุ้ยละรักกันมากเลยค่ะแม่แม่ รักน้องดาวพระศุกร์มากเลยพี่ดวง พยายามจะกอดน้องไว้ตลอดเวลาเลยนะคะแม่แม่ค่ะ